เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทางไลน์ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง 8bahtz ค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาดูกันเนาะในส่วนของ น้องเอสเปรสโซกันนะคะ เนื่องจากว่าพอมีการอัปเดตเข้ามาใหม่เนาะไหนจะเกี่ยวกับ skill นะคะแคนดี้วิเศษเข้ามาอีกนะคะ ก็บอกเลยว่าน้องเอสเปรสโซเนี่ยมีความแกร่งแล้วก็กลับมาเป็น meta ค่อนข้างสูงเลยนะคะ ทั้งการลงด่านได้นะคะ แล้วก็ทั้งอีกทั้งนะคะลง arena ได้ค่อนข้างดีมากๆเลย ตอนนี้นะคะก็จะมีเป็นแคนดี้นะคะบวก 11 แล้วนะทุกคนพอบวก 11 นะคะมันได้เอฟเฟกต์อะไรเพิ่มบ้างเนาะได้รับเอฟเฟกต์การอัปเกรด 10 นะคะ คือ stun จากการโจมตีครั้งสุดท้าย 1.25 วินาที ความเสียหายเพิ่มเติมต่อเป้าหมายที่มีภูมิคุ้มกันนะคะ ต่อการ stun 325 นะคะเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ นี่ค่ะ อีกถ้าเกิดเหมือนกับมีภูมิคุ้มกันต่อการ stun นะคะ ก็โดนความเสียหายเพิ่มเติมอีกนะคะทุกคน เอาละค่ะ แล้วก็เอฟเฟกนะคะบวก 20 ได้อะไรนะคะ เพิ่มความเสียหายเพิ่มเติมต่อเป้าหมายที่มีภูมิคุ้มกันต่อการ stun ของ เนี่ยค่ะ การโจมตีครั้งสุดท้ายนะคะ ขึ้นเพิ่มไปอีกนะคะ ซึ่งเราสามารถอัพเป็นเลเวล 10 ก่อนได้นะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคุณสมบัติเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ก็จะเชิง mini stun นะคะ ส่วนท็อปปิ้งตอนนี้มี 3 แบบด้วยกัน ซึ่งอันนี้นะคะขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเนี่ยจะใช้แบบไหนนะคะ ท็อปปิ้งค่อนข้างแตกต่างกันมากๆนะคะ แล้วก็หลายทีมใช้ต่างกันด้วยนะคะทุกคน เอาละค่ะ เอสเปรสโซ่นะคะ ถ้าเกิดจะใช้ cool time ล้วนเนาะ ก็จะเน้นออฟลองลดความเสียหายเป็นหลักค่ะ โจมตีนะคะ ก็เน้นออฟลองลดความเสียหายเป็นหลัก cool time เนี่ยติดมาสัก 2-3% ได้เลยนะคะทุกคน พลังโจมตีก็เน้นนะนะคะ อันนี้คือ arena ที่เราเนี่ยจะเอาไว้นะคะ คู่กับน้องฟิองเซียของเรานะคะ เพื่อที่จะได้ช่วยกัน buff ใช่ไหมฟิองเซีย buff เนาะ ตัวของ S มันก็จะถึกขึ้นนะคะ เอาละค่ะ Espersso นะคะลดความเสียหายล้วนอันนี้เนี่ยก็มีคนเอาลง arena เช่นกันนะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะใช้แนวนี้มากกว่า เพื่อเพิ่มความอึดนะคะ หรือบางคนเฮ้ยถ้าไม่มี damage อาจลองเป็นโจมตีล้วนดูก็ได้ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราเนี่ยไปลองดูกันนะคะว่า Espersso ของเราเนี่ยนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างเมื่อเราลอง test นะคะในส่วนของท็อปปิ้งเอาละค่ะเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราลอง test นะคะเป็นท็อปปิ้งโจมตีล้วนกันก่อนดีกว่าค่ะ ค่าพลังนะคะจะอยู่ที่1,400,000นะคะ ทุกคนก็จะสังเกตกันได้ง่ายเลยนะคะ เอาล่ะ นี่ค่ะกัด skill ไปนะคะ นี่แวมไพร์ก็จะไปกัดหลังนะคะทุกคน buff เยอะมากดูสิทุกคน buff เยอะมากมายนะคะ โอเคค่ะเห็นไหมคะ Espersso ที่มีแคนดี้นะคะจะมี stun นะคะ1วินาทีนะคะ 1.2 วินาทีด้วยนะคะทุกคน อันนี้เราอาจจะสังเกต damage เฉพาะตัวยากนิดนึงนะคะ นี่เมื่อกี้นะคะของ damage Espersso นี่ค่ะก็เราจะได้เห็นตอนจังหวะนะคะ1นาทีลงมาเนาะทุกคนนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวนะคะก็ลอง test กับท็อปปิ้งลดความเสียหายและ cool time ดูเนาะ cool time ไวขึ้นค่ะ แล้วก็การเหมือนเป็นการขัด skill ซะส่วนใหญ่แต่ว่าการ buff ของน้องฟีน้องเซียของเราเนี่ยมาดูกันนะคะว่าจะ buff ตัวไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวของแวมไพร์อยู่ในตี้เนาะแล้วเราก็จะใช้นะคะ Espersso เป็น ลดความเสียหายล้วนนะคะ ตอนนี้คนค่อนข้างนิยมใช้เป็นทีมนี้กันนะคะ เริ่มแล้วค่ะ นี่ค่ะ ฟึบนะคะ ตึ้ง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 นะคะ เมื่อกี้ damage นะคะแสนกว่า ต่อยโชะเข้าไปนะคะ นี่ Espersso ตึ้ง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 นะคะ stack ของไวเบอรี่เนี่ยจะมีแค่ประมาณ10นะคะ ทุกคนจากที่เซฟสังเกตนะคะ อันนี้เป็นรถล้วนนะคะ อาจจะจบ damage อีกฝั่งหนึ่งช้าลงนิดนึงนะคะ ก็ไม่ต้องแปลกใจใดๆ เมื่อกี้เราจบอยู่ที่50วินาทีนะคะ รอบนี้นะคะ damage ก็จะไม่จัดมากก็จะช้าลงไปอีกแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ แสดงว่า damage เนี่ยก็ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ เอาล่ะเมื่อกี้4ล้านอันนี้ก็จะ 1M กว่าๆนะคะ โอ้ยเอาจริงลดลงไปเยอะเลยนะ แต่ว่าผลที่ได้รับเนี่ยก็คือการกัดของน้องแวมไพร์นะคะ ถ้าทุกคนสังเกตน้องแวมไพร์เนี่ยมาช่วยกัดได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ ตัว Espersso ก็ damage ลดลงนิดหนึ่ง เดี๋ยวลอง cool time ล้วนดูนะคะ ลุยกันเลย นี่ค่ะ โอเค คุณทำรวนเนาะก็จะมีความปวดของ skill นะคะ แล้วก็ตัวของฟินอเซียเดี๋ยวจะ buff ในส่วนของแวมไพร์นะคะทุกคน อ๋อเมื่อกี้ลืมไปค่ะ เมื่อกี้น่าจะ buff ในส่วนของแวมไพร์นะคะทำให้แวมไพร์เนี่ยทำ damage ได้แรงนะคะ แล้วก็กัดกัดเอาเรื่องเลยนะคะสำหรับแวมไพร์ โอ้อีกฝั่งนึงนะคะ ก็ยังยืนไหวอยู่ ตูมเข้าไปนะคะ ต่อย stun ค่ะ 1 นาทีนะคะ เอาลองดูนะทุกคนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคค่ะ เพราะคุณทำล้วนเนาะเอสเปรสโซ่เราแตกพ่ายก่อนเลยนะคะทุกคน แต่เหมือนจะขาด skill ได้ไม่ค่อยถี่หรือแบบไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่นะ อันนี้เราลองดูไปค่ะ เอาไปแวมกัดหลัง นะคะ เหลือแต่ไวเบอรี่แล้วนะคะ 30 วิสุดท้ายนะคะ โอเค ก็ยืนยื้อค่อนข้างนานมากๆทำให้เห็นเลยนะคะว่าเอสเปรสโซ่เนี่ยตายแล้วนะคะ ค่อนข้างไวนะคะ แล้วก็คิดว่านะคะ สิ่งที่คุ้มที่สุดก็จะเป็นโจมตีเนาะกับตัวของลดความเสียหายล้วนนั่นเองค่ะสำหรับการทำ candy มาแล้วเนาะถึงแม้ว่าจะมี mini stun ค่อนข้างเยอะขึ้นนะคะ แต่น้องเนี่ยก็จะบิวง่ายนะคะ damage อาจจะจบอีกฝั่งหนึ่งไม่ทันนะคะ ก็เลยอยากจะแนะนำเป็น2อย่างนี้ไว้ก่อนเนาะก็คือเป็นโจมตีล้วนนะคะ ไม่ก็เป็นลดความเสียหายล้วนค่ะทุกคน เอาละค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับการเปรียบเทียบตัวละครนะคะ ก็ขอฝากน้องเอสเปรสโซ่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนเลยนะคะ การ buff ครั้งนี้เนาะก็ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้อง skill แกร่งขึ้นนะคะ ยิ่งมี candy ยิ่งแกร่งขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนยังไงก็ขอฝากน้องเอสเปรสโซ่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวรอดูในคลิปถัดไปได้เลยนะคะ ว่าจะเป็นรีวิวตัวไหนนะคะ ก็หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ